หาของที่เขาสะดุดตา วิว
อ่าก็เลย
อ่ะ
นะคะ อะไรเอ่ย
ไอชอบเล่นอันนี้ อืมจะทำให้ดูนะ นี่ไม่ใช่เอาไปใช้ก่อนนะไอเดี๋ยวไอล้างให้ นี่นะอยู่ดูหน้าเหี่ยวๆของไอนะ ดูนะ มีร่องแก้ม ควอสเขามีพลัง พอเราใส่เจตจำนงลงไป แล้วเขามีความอ่อนโยนนุ่มนวลเพื่อให้ยกกล้ามเนื้อ แล้วก็ยกให้ถึงสมองนะคะไปให้ถึงสมองนะคะ ยกไปให้ถึงสมองนะคะ
ป้ามาที พี่หินปรบมือให้นาง
อืมนี่
<laughs> ให้นางเจ้าของกันใหญ่เลยนะ
นี่ นี่นะ
คนมาเปิดเลย
ดู ยูดูรอยยิ้วรอยรอยรอยย่นที่ตรงกลางนะแล้วก็อาจจะเอา
คนลุกแล้ว
clear cross มา ลูกออก ยกแก้ม
เด็กตัวเองทำไม
แก้มแล้วก็ยกขึ้นให้ถึงสมองแบบนี้ อันนี้คือกัวซาพวกยูสามารถสั่งตามอินเทอร์เน็ตได้สั่งทำอะไรก็ได้หรือว่าอะไรที่ราคาเบากว่านี้ห้าสิบบาท
มายา
ร้อยหนึ่งพวกยูสามารถทำได้เลยแต่ไอจะบอกว่าหินที่นี่ได้รับการปลุกพลัง หินที่นี่ได้รับการชาร์จพลัง หินที่นี่ พลังงานจะไม่เหมือนที่อื่นจะไม่ใช่หินหลับเพราะฉะนั้น ไม่ใช่เชียร์เพื่อน แต่ว่าถ้าเราจับหินแต่ละที่ชนิดเดียวกันพลังเขาจะไม่เหมือนกัน ตอนนี้ป้าคำกำลังพาเล่น พาเล่นสวยอยู่พาทำสวยอยู่นี่ ใครที่ไม่อยากจะไป
เรียกอะไร
ยกหน้า
กัวซาค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่กัวซานะตัว
เรียกอะไรคะ
เออ เออกัวซานั่นแหละแต่ว่าเป็นกัวซาสำหรับยกแก้ม ยกแก้ม
เนี่ย หินร้านนี้รับมาที่นี่รูดปาร์คค่ะ
นี่ค่ะแล้วเล่นอย่างนี้กับนิ้วด้วยนะคะบรรดาคนนิ้วล็อกนี่งาม
คุณมายาก็มีภายในรับอย่างอื่นมีอยู่นะครับ
ๆนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อาจจะบอกว่า นี่ นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ดูสิ หน้าไอ้สวยขึ้นไหมเดี๋ยวจะทำให้ดูสวยขึ้นไหมนี่ตึงขึ้นเลยเห็นป่ะ ตึงทันที อาจจะไม่ปล่อยนะ
สองร้อย
<laughs> ตึง นี่ตึง
คา
แล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยด้วยไม่ต้องเจอมีดหมอ เขาบอกว่าอย่าอย่าไปทำบุญนะสวยชาติหน้านะจ๊ะให้ทำหน้านะทำหน้าด้วยเกลือซาแล้วสวยชาตินี้ที่รัก อืม เห็นไหมถ้าในเชิงพลังงานเนี่ยในเชิงกายภาพเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ตึงให้อยู่เห็นเลยแต่ในเชิงพลังงานเนี่ยเขาถูกยกกระทับแล้วเคลียร์ควอสกว่าเขาจะไลท์กว่าเขาจะสไลด์กว่าเขาจะตัดกว่าเขาจะถนอมมาเพื่อให้มันแตก พวกคุณเอ้ย